นิสิตสังคมสงเคราะห์ก็ได้มาระลึกถึงคุณครูบาอาจ๋ารย์ ได้มาสุมาคารวะดำหัวต๋ามจารีตประเพณีพื้นเมืองล้านนา เพื่อปู๋จาคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตี้ปกป้ององค์ความรู้ตี้เฮาได้สืบทอดกั๋นมา เพื่อหื้อเฮาได้มีจริยาวัตร มีคุณธรรม มีความกตัญญูรู้คุณตี้จะสืบทอดองค์ความรู้ตี้เป๋นองค์ความรู้ทั้งในเรื่องของก๋านดำเนินชีวิต ทั้งเรื่องขององค์ความรู้ตี้เป๋นเรื่องของศาสตร์ทางสังคมสงเคราะห์ตี้ครูบาอาจ๋ารย์สาขาสังคมสงเคราะห์ มจร ของเฮาได้ตั้งใจ๋ถ่ายทอด อาจ๋ารย์ในฐานะตั๋วแทนของคณาจารย์ในสังคมสงเคราะห์ทุกคน ก็ขออำนวยอวยพรหื้อหมู่เฮาผู้คนจงมีโจคมีชัย ผาบแป๊ข้าศึกศัตรู หลับหื้อได้เงินหมื่น ตื่นหื้อได้เงินแสน แป๋งมือหื้อได้เงินบาทเงินเฟื่อง หื้อป๊นจากเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ 13 นาม 15 ก็อย่าได้มากาดแก้ว หื้อได้ตกไปต๋ามไฟ จะหื้อตกไปต๋ามไฟ หื้อไหลไปต๋ามน้ำ หื้อมีความอยู่เย็นเป๋นสุข อยู่จุ่มเย็น อยู่จุ่มเย็น เย็นเนื้อเย็นใจ๋ ดั่งน้ำขมิ้นส้มป่อยตี้เอามาสุมาคารวะ ขอหื้อสิ่งเสนียดจัญไร จงกลับหายไปแล้วก๋ายเป๋นแก้ววิทูลอันวิเศษมาปกปักฮักษาหมู่เฮาตังหลาย หื้อได้อยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาว นั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต่ดีๆ เต๊อะ สาธุ
พิธีสระเกล้าดำหัวอาจ๋ารย์จากสาขาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตี้สาขา
คนละเส้น
สาขาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ครับ ตอนนี้อาจ๋ารย์กำลังจะมัด
ส่งแบบ
มัดมือนะครับ
อ๋อ นี่ส่งแบบ
อาจ๋ารย์มัด
แบบภาคกลางเนาะ โอเค มา ขยับมา ยิงซ้ายใจขวา เอาซ้ายมา
มาที่ขวา ขวาได้ อะไร
อาจ๋ารย์ปันป้อนไว้ดังๆ หน่อย จะได้บันทึกวิดีโอ
ได้มีความสุขก๋ายสุขใจ๋ หื้อมีความชุ่มเนื้อเย็นใจ๋ อันใดตี้เป๋นกายกรรมวจีกรรมตี้อาจ๋ารย์ได้ดุได้ด่า อาจ๋ารย์ก็ขออโหสิกรรมหื้อเฮา หมู่เฮาต้องเฮามีความสุขก๋ายสุขใจ๋เถิด
เข้าไป ที่อาจ๋ารย์สังวร
ต๋ามปี๋ใหม่เมืองนี้เต๊อะ โอเค
ข้างขวา